มองยังไง
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเชียร์ลีดเดอร์สีขาวใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยก็มาซ้อมเชียร์กันอีกแล้วค่ะ ขอบอกว่าพวกเราเนี่ยซ้อมกันแบบพร้อมมากเลยใช่ไหมเออไม่ได้ขู่นะคะ แต่ขอบอกว่าวันจริงเนี่ยนะคะ สีขาวกับสีน้ำเงินเนี่ยเราเต้นกันสนุกสนุกนะ ขอบอกว่าไม่ได้แข่งกัน เพราะว่าธีมของเรานี่คือเพราะรักจึงจัดให้อ่ามีอะไรจะพูดบ้างคะอ่ะ
เอาไป
ต่อไป
อ่ะไปพูดเลยค่ะอ่ะ
ก็อย่าลืมใส่เสื้อยังไงก็อย่าลืมใส่เสื้อสีขาวกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าอัฒจันทร์อยากจะได้สีขาวๆบริสุทธิ์สวยงาม
อ๋อ นี่นี่เราไม่นี่เราไม่ได้แข่งกันเลย
ไม่ได้
เราไม่ได้แข่งกันเลยค่ะ
ไม่ได้แข่งค่ะ แต่ว่าถ้ารักสีขาวนะคะ ใส่เสื้อสีขาวด้วยนะคะ
ตอนนี้ซ้อมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเท่าที่เต้นกันมา
เท่าที่เต้น
ร้อยค่ะร้อย
อ่าเรานะคะก็ไม่ค่อยได้ข่มเท่าไหร่ค่ะ แต่ขอบอกว่าพวกเราเนี่ยเป๊ะเวอร์
เรียกว่าเป๊ะทุกระเบียดนิ้วเลยค่ะ
เวอร์ ใช่แล้วค่ะ ขอบอกนะคะ กี่ทรงกี่เซตนี่เข้ามาเลยค่ะ สีขาวเนี่ยขอบอกว่าเป๊ะมากอ่ามีอะไรจะฝากถึงคนที่จะมาเชียร์วันจริง
อ่าค่ะก็ฝากวันจริงเนาะก็ให้ทุกคนนะคะใส่เสื้อสีขาวจะได้เชียร์ทีมสีขาวนะคะแล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็มามาเออ
อย่าลืมค่ะวันที่วันที่วันที่เท่าไหร่
ค่ะ
ในวันอาทิตย์ที่
วัน
สิบเอ็ด มีนาคมนะคะที่จัดขึ้นที่
ใช่ค่ะที่สนามราชมังคลาค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ถึงตอนนี้ยังมีใครกังวลอะไรอยู่บ้างไหมครับกับการเต้น
กัง กังกังวลค่ะเพราะว่ามีเพื่อนบางคนเนี่ยติดงานไม่ว่างก็ต้องมาซ้อมเพราะว่ากลัวแบบสงสารเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะแบบงงอะไรอย่างงี้เออใช่
ให้ฝั่งนี้บ้างค่ะกังวลอะไรบ้างคะ
ข้างหลังแล้วกันค่ะ
อ่า
ข้างหลังเลย
ค่ะฝากด้วยนะคะแฝดสยามค่ะ
เห็นชุดเห็นอะไรกันหรือยังครับเอ็กกี้
อ๋อยังค่ะ
อืมถ้า
เพราะวันนี้วันนี้พวกเราเนี่ยจะทำการ fitting กัน
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ห้าห้าสี่สาม
วัน วันนี้นะคะพวกเราเนี่ยเชียร์ลีดเดอร์สีขาวเนี่ยจะทำการ fitting กันค่ะรับรองค่ะว่าชุดของเราเนี่ยต้องน่ารักยังไงนะคะเชียร์ลีดเดอร์สีขาวเนี่ยก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะคะ
จะมีวิธีการบิวผู้ชมยังไงให้แบบว่าเชียร์สีขาวไปกับเรา
อ๋อขอบอกเลยค่ะว่าตั้งแต่เราเนี่ยค่ะสตาร์ทออกมาจากด้านหลังเลยเราเนี่ยนะจ๊ะจะใช้ความน่ารักเข้าสู้ได้ด้วยว่าอ้าปากรับลมกันทุกคนเอาเป็นว่านะคะถ้าเห็นว่าทีมเราเนี่ยใครไม่ยิ้มเนี่ยนะคะโอ้โหดีดหนังกระติกมาได้เลยค่ะเพราะว่าครูฝึกเขาบอกมาค่ะว่าถ้าใครไม่ยิ้มเนี่ยค่ะเขาจะเอาหนังกระติกยิงรับรองค่ะพวกเรานี่ยิ้มกันแก้มฉีกแน่นอนค่ะ
พี่มิงพี่มิงมีอีกอย่างหนึ่งค่ะซุปเปอร์สตาร์ของเราค่ะใครคะสีขาว
อ่ะ อ่า น้องเกิลของเราใครคะ
ณเดชน์ค่ะ
แค่ได้ยินชื่อนะคะรับรองค่ะว่าคนที่จะมาดูเนี่ยต้องได้รับทั้งความน่ารักแล้วก็บวกความหล่อของณเดชน์แน่นอน
ไม่นักนักฟุตบอลคนอื่นด้วย
ยังมีอีกเยอะใช่ยังมีอีกเยอะ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าจะมาเชียร์ณเดชน์หรือว่าทีมสีขาวของเราใส่เสื้อขาวมาค่ะย้ำอีกที
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุยไว้เยอะขนาดนี้ถ้าสีน้ำเงินเขายิงเข้าก่อนเราจะทำยังไงฮะ
ก็ ก็เราก็จะใช้เต้นสู้ค่ะเอาเสียงคนอย่างเดียวค่ะณเดชน์ค่ะณเดชน์
อ่า แต่มินเชื่อว่านะคะทั้งสองทีมเนี่ยเขาต้องแข่งเอ้ยเขาต้องฝึกซ้อมกันมาแบบฟิตปึกอ่า
อ่า
เราก็ต้องไปรอดูกันวันจริงนะคะว่าทีมไหนเนี่ยจะเป็นทีมที่ชนะแต่ยังไงเนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะเออมาดูมาเชียร์กันด้วยไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีน้ำเงินแต่ขอเน้นสีขาวแล้วกันนะคะ
โอกาสความพร้อมของลีกสีขาวอีกที
โอเคเราพร้อมกันนะ
ของเรา
โอเคสีขาวพร้อมหน้า โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ